สวัสดีสวัสดีครับ อยากรวยอยากรวยไหมครับ อยากรวยอยากรวยไหมครับ สวัสดีครับผมหนุ่มเสียงฮิตคิดแล้วรวยนะครับหรือหนุ่มหน้ามนคนหน้าเดิมอาจารย์คิดธรรมขันธ์ครับ แม่ฟังเพลงอยากรวยไหมครับ ทุกคนก็บอกว่าอยากรวยแต่ท่ามกลางมรสุมโรคร้ายกำลังระบาดไปทั่วโลกนะครับ ทางยุโรปทางอเมริกาทางจีนทางเพื่อนบ้านของเรานะครับหรือในประเทศไทยของเราทุกจังหวัดนะครับหลายๆจังหวัดก็เริ่ม เขาเรียกว่ากักตัวปิดตัวเป็นพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ที่ควรระมัดระวังนะครับจากโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นนี่โรคไวรัสตัวร้ายนะครับ แล้วธุรกิจหน้าที่การงานของเราล่ะครับ จะทำอย่างไรนะครับอาชีพที่มีอยู่ก็ถดถอยเรื่องรายได้ แต่ก่อนก็บอกว่าเฮ้ยรายได้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไรเพราะเศรษฐกิจสังคมไม่ค่อยดีทั่วโลกก็มีปัญหาและประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องธุรกิจต่างๆกำลังถดถอย แต่พอโรครุมเร้าเข้ามานี่แล้วยิ่งหนักไปอีกบางอาชีพก็ปิดตัวเองไปนะครับบางอาชีพก็รายได้ลดแล้วค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าครองชีพที่กำลัง จ่ายอุตลุดเลยครับเราจะทำอย่างไรดีกับชีวิตจะไปทำอาชีพใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยเราก็ไม่ถนัดครับ ไม่ถนัดจริงๆเอาละครับผมจะแนะนำอาชีพที่เรายังพอจะได้จุนเจือครอบครัวและชีวิตหน้าที่การงานของเราทำให้มีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็คือเครือข่ายออนไลน์ครับ บริษัทหงทอง888นะครับโดยท่านธานุชนหงทองนะครับท่านประธานใจดีของเราเนี่ยครับเป็นคนสุรินทร์นะครับ แม่ทำเครือข่ายออนไลน์มีสมุนไพรจีนสมุนไพรดีๆนะครับโดยคุณหมอสถาพร หวงจือครับสมุนไพรนี้ นะครับช่วยท่านได้นะครับสามารถที่จะทำให้ร่างกายของเรานี่ครับฟื้นฟูสุขภาพที่เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก่อนเก่าแล้วหรือโรคระบาดกำลังละอุเข้ามาหวงจือจะสร้างภูมิต้านทาน ทำให้ระบบฮอร์โมนของเราและเป็นสมุนไพรที่ทำให้ อายุวัฒนะหน้าตาผิวพรรณก็จะสดใสนะครับแล้วยังจะมีสมุนไพรบางตัวสามารถต้าน นะครับต้าน ไวรัสได้นะครับก็ เอาเป็นว่าฟื้นฟูร่างกายแล้วยังจะได้ธุรกิจดีๆนะครับธุรกิจดีๆก็คือเครือข่ายออนไลน์นะครับเพื่อจะเสริมสร้างรายได้นะครับลงทุนแค่เพียง1ขวดนะครับโอนเงินเข้าในระบบของบริษัทนะครับแล้วแอดมินก็จะส่งผลิตภัณฑ์ให้บอกแค่ชื่อที่อยู่นะครับสมัครฟรีนะครับสมัครทำบัตรส่วนลดฟรีแล้วก็ไปบอกพี่บอกน้องทาน1ขวดจะมีรายได้ตั้งแต่วันละ500ถึงวันละ 7,500 นะครับแนะนำคนไป1ขวด2ขวด1ขวดได้500บาท2ขวดได้ 1,000 บาทนะครับแล้วมีค่าชวนคุยชวนแนะนำอีกตั้งโอ้1ขวดถ้าแนะนำคนมา2ขวดจะมีค่าแนะนำอีก200บาทคือ 1,200 บาทจากนั้นก็คนอื่นก็จะไปบอกคนอื่นมีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีสคบมีอย.มีฮาลาลรองรับพุทธานุชนนะครับเอาไว้รองรับธุรกิจดีๆที่เรากำลังจะห่างหายหรือถดถอยไปในยามที่ข้าวยากหมากแพงโรคระบาดถ้าใครอยากจะลงทุนเต็มแม็กนะครับลงทุนไปเลย 15,000 บาทนะครับตำแหน่งโกเนี่ยเป็นธุรกิจเครือข่ายออนไลน์แนะนำซ้ายโกขวาโกเราก็ได้ 7,200 จากนั้นจะมีรายได้ตั้งแต่ 7,200 ขึ้นไปจนถึงวันละ 40,000 บาทนะอาชีพดีๆอย่างนี้นะครับทำให้เรารู้สึกสดชื่นหัวใจนะครับไม่ต้องไปขายผลิตภัณฑ์ไม่ต้องไปอะไรโทรหาผมโทรหาคุณธนุชนนะครับ 0868969594 K ID Line นะครับ K0868969594 นะครับแล้วเราจะมีรายได้เป็นช่องทางที่2ที่3ช่วยให้สุขภาพดีทำให้สุขภาพพี่น้องและตัวเราดีและมีธุรกิจดีๆตามมาด้วยนะครับฝากไว้นะครับรีบสั่งด่วนนะครับสวัสดีครับ